สุขสบายดีพี่น้อง สุขสบายมันเสมอมันคือเก่านะครับผมสวัสดีครับน้องฝน
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องฝนนะครับผมกับบ่าวเดชนครพนมนะครับผมพามาเที่ยวตลาดนะครับผมชุมชนนะครับผมพาลีนะครับผมโอ้ซูมเบิงนะพุนนะครับผม ผาลีทวีศัพท์นะครับผมบ้านสีสะอาดลักซี่นะครับผม เอ่อ เมืองปากซันนะครับผมแขวงบุรีคำไซนะครับผมเอ้า ไป พาไปเลาะเบิ่งนะครับผมว่าเพื่อนเอาเครื่องเอาของหยังมาขายได้เนาะพี่น้องเนาะ
ดูก่อนเด้อข้ามทาง
อืม ข้ามทางน้องฝน
รถหลายขนาดเลย
รถหลายขนาดเลยเด้อพี่น้องเด้ออืม
โอ้อากาศร้อนอบอ้าวเนาะ
อืมอากาศตอนนี้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศาเด้อพี่น้องเด้อเออ
สี่ห้าโมงแลง
ดูแลสุขภาพเด้อ ยันเป็นไข้เป็นไอได้ช่วงนี้เนาะ
อันนี้เป็นตลาดชุมชนบ่บ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ
อืม
เป็นตลาดอันหมู่บ้าน
ตลาดอำเภอ
จ้ะ